เนี่ยลูกเป้งๆแบบนี้เลยจ้ะ ดูค่ะ เก้งนะเขาเรียกว่าโรอยู่อุ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้วอุ้ยหลายตัวจ้ะพี่น้อง <laughs> โอ้ย สวัสดีค่ะผักกาดหอมสวีเดนกับกระปุ๊กลุกพาพี่น้องมาบุกป่าบลูเบอร์รี่อีกแล้วจ้าวันนี้เรามาที่ริมธารน้ำเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าเราเก็บคนละฝั่งค่ะกระปุ๊กลุก จอดอยู่ตรงนี้นะคะใกล้ถนนตรงนี้ ไม่เคยมาแต่พอเข้ามาเท่านั้นแหละพี่น้องผลไม้ของเรายังสวยแล้วก็ดกมาก ก่อนจะเก็บเดี๋ยวจะหมุนกล้องมาให้พี่น้องชมว่าผลไม้บลูเบอร์รี่ในป่าแห่งนี้ยังคงสวยงามแล้วก็คงจะเก็บได้อีกนานค่ะตอนนี้เรามีออเดอร์เข้ามาเยอะเลยเพราะว่าคุณแลมโบ้เปิดขายถึงหกเส้นทางนะคะทาง เฟซบุ๊กล็อบบิทนะคะช่วงนี้ก็ยังเป็นในช่วงที่เขาล่าสัตว์กันอยู่ผักกาดหอมก็จะรีบเข้ามาเก็บผลไม้ตอนกลางวัน ค่ะเพราะว่าเขาล่าสัตว์กลางคืนและตอนเช้าตรู่นะคะก็จะทำเวลาสักนิดนึงทำคลิปให้พี่น้องได้ชมพอได้หายคิดถึงกันนะคะว่าผักกาดหอม ได้เข้าป่าผลไม้เหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวมาชมผลไม้ของเราก่อนที่ผักกาดหอมจะลุยเก็บนะคะ ดูนี่จ้ะพี่น้องจ๋าดูดูค่ะ เนี่ย หอมถึงบอกว่าชอบอยู่ในป่า มันคลายเครียดได้ ทำงานแล้วเราก็ เราก็โกยผลไม้ค่ะได้ตังค์ด้วย เนี่ยนะคะ ให้เห็นแบบนี้ค่ะหนูกล้อง ซูมเอาค่ะกล้องสวยๆดีๆซูมเอาหากล้องเล็กๆราคาถูกๆของผักกาดหอมมันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ดูเอานะคะพี่น้อง ดูจ้ะ ขอภาพหน่อย เม็ดสวยเม็ดเต่งตึงค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยค่ะ ตักแป๊บเดียวนะพี่น้องดูยังไม่ได้ตัดต่อคลิปนะคะจะเต็มแบพ่อกระเด้แล้วค่ะ ก็ลิตรกว่านะ ตอนนี้ก็ยังขายเหมือนเดิมค่ะลิตรละห้าสิบโคนนะคะ แล้วก็ การแลกก็จะน้อยกว่าตอนนั้นมันจะตกลิตรละร้อยแปดสิบ เพราะว่า ค่าแลกเปลี่ยนมัน หนึ่งโคนมันแลกได้ สามจุดหก ตอนนี้คุณเลมโบ้บอกว่า มันแลกได้ สามจุดสามจุดสี่ เงี้ยค่ะ ก็ขึ้นขึ้นลงลง ยังไงก็ได้ทั้งนั้นแหละพี่น้องผลไม้เรา ไม่ได้ปลูก ไม่ได้ ใส่ปุ๋ยใส่ยาเทวดาดูแลไว้ให้ก็อย่างที่ทุกท่านรู้เลยค่ะ โห งดงาม ดูค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ตัดต่อคลิปนะคะ โห เม็ดสวยมากเลย อันนี้ห้าลิตรนะคะถังนี้ถ้าเต็มก็สิบห้าลิตรจ้ะ ผลไม้สวยมากจ้ะพี่น้องจ้ะสวยจริงๆ เขาจะขึ้นอยู่บนหญ้ามอสจ้ะ ผลโต แต่ว่าสวยมากเลยค่ะ นี่จ้ะ สีนวลแบบเนี้ย ลูกค้าถึงได้บอกว่าเหมือนไปเก็บในฟาร์มน่ะ ดูค่ะนี่เป็นเป็นเปงแบบนี้นะคะนี่ผลไม้ป่ามันจะมันจะเล็กกว่าในฟาร์มนะแต่อันนี้มันใหญ่ ใหญ่แล้วเราก็มีเก็บส่งลูกค้าตลอด คุณเลมโบ้ลง เฟซบุ๊ก ตลอด เออเขาก็เลยคิดว่าเป็นผลไม้ในฟาร์มจ้ะ ค่ะ ก็หยุดดื่มน้ำดื่มท่าแล้วก็ แวบๆเปิดอ่านคอมเมนต์จากพี่น้องผักกาดหอมก็ยังไม่ได้ตอบนะคะ แต่รับทราบทุกๆข้อ ข้อความรับรับทราบทุกท่านเลยต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ บางครั้งมันทนไม่ได้อะพออ่านไป มันก็ใจน้อยอะใจอ่อนจ้ะ ก็ เนาะเก็บผลไม้ไปด้วยค่ะก็คิดนู่นคิดนี่ค่ะ มันก็เต็มถังไปเองพี่น้องงานมันก็ต้อง รีบทำด้วยไง จะยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยค่ะเข้าใจเลยค่ะ ว่า โอ้มีคนรักน้อง หมาน้องแมวเยอะเลยค่ะ หัวอกเดียวกันเยอะเลยค่ะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่ให้มานะคะผักกาดหอมเองก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเหมือนกันจ้ะเดี๋ยวจะตั้งใจเก็บก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมไปเรื่อยๆจ้ะ จริงๆแล้วก็คือยังอยู่ที่เดิมนะพี่น้องอ่ะเดี๋ยว นี่นะไม่ได้ตัดต่อคลิปนะคะดู อาจจะบอกว่าดูชัยยาดูกระปุกลุกอยู่ตรงนี้จ้ะ นี่เห็นไหมกระปุกลุก อยู่ใกล้กันแค่เนี้ยค่ะเนี่ย ปุกลุกอยู่เนี่ยค่ะ ผลไม้ของเราก็อยู่เนี่ย คือเหมือนกับว่าเส้นผมบังภูเขาน่ะ ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเก็บค่ะ เนี่ยค่ะ ทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้อง คือว่าลูก เต่งลูกตึงแบบว่าใบเขาก็ เริ่มจะหล่นบ้างแล้วไงเปลี่ยนสีแล้วอะค่ะเนี่ยเก็บมือก็ได้สวยด้วยเก็บมือก็ให้ราคาเท่าตัวนะ ดูจ้ะนี่นี่ผลไม้เต่งมากเต็มภูเขาเหล่ากา ยังเก็บได้อีกนานจ้ะ อ่ะโอเคนะเดี๋ยวผักกาดหอมขอ โกยๆก่อนค่ะเดี๋ยวจะได้เวลานายพรานแล้วก็ หมดสิทธิ์เลยค่ะ โอ้ย นี่ยามอสนะบนสูงสูงนี่ ล้นค่ะ จ้า ตอนนี้เตรียมกลับบ้านแล้วค่ะ เพราะว่า ค่ำละ <laughs> ค่ะ วันนี้ก็ตักได้สองถังเต็มนะคะ รวม อันนี้ก็สองถังนี่สามสิบลิตร สามสิบแล้วก็อีกถังหนึ่ง สาม ก็ประมาณสี่สิบกว่าลิตรละจ้ะ เดี๋ยวต้องไปเลือกกันอีก จ้า ตอนนี้กระปุกลุก ก็ จะ ขนผลไม้กลับบ้านก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ ส่งมาถึง นะคะ พี่น้องทุกท่านเลยค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะคะ จ้ะก็ตอนนี้กระปุกลุกกำลังจะขนผลไม้เข้าบ้านค่ะ ก็มีอะไรก็เดี๋ยวจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าคลิปยังไม่จบบริบูรณ์จ้ะ พี่น้องจ๋าดูกวางเดินอยู่กลางถนนนะคะ ดูจ้ะพี่น้องจ๋าดู คือรถผักกาดหอมมันนิ่งไง โอ้ลูกเอ้ย หนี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 ในพานเร็ว พี่น้องจ๋าดูดูค่ะ ไม่ยอมหนีนะ สงสารจังเลย ขับไปเขาคงจะตกใจอ่ะ อืมกี่ตัวน่ะสองตัวหรือเปล่า โถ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 อยู่กลางถนนเลยลูก เนี่ยค่ะพี่น้องประเทศสวีเดน มันอุดมสมบูรณ์แบบนี้ค่ะอ่ะเดี๋ยวเราขับไป ดูค่ะ เก้งนะเขาเรียกว่าโรอยู่อุ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้วอุ้ยหลายตัวจ้ะพี่น้อง <laughs> โอ้ย เออเออเอออ่ะอ่ะอ่ะขอโทษขอโทษลูกเอ้ย แล้วมองไปไกลๆนู้นนะคะเป็นวัว วัวจ้ะพี่น้องเห็นไหม ทุ่งหญ้านู้น สัตว์ป่ากับ สัตว์บ้าน ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเลย ความอุดมสมบูรณ์ทุ่งข้าวเหลืองๆอะนะคะเขาเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ มันเป็น เอ่อ ข้าวพวกข้าวเหมือนข้าวบาเล่อะไรพวกนี้เขาก็ เกี่ยวเป็นข้าวแห้งนะเป็นฟางแห้งเอาไว้เลี้ยงสัตว์จ้ะ เพราะว่าเขามาพันไอ้ ไอ้พลาสติกขาวๆเป็นที่เก็บหญ้ามันมีทั้งหญ้าสดหญ้าแห้งนะคะเอาไว้เลี้ยงสัตว์บ้างแล้วก็ขายบ้างเงี้ยค่ะตรงฝาแดงๆนั่นคือโกดังเก็บ หญ้าพวกนี้ค่ะ จ้ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ่ายเฉียดๆแล้วกัน <laughs> นี่ ด้านในนั่นก็จะเป็นฟาง แห้งหญ้าแห้ง ตอนนี้มา ถึงสวนเปี่ยมสุขแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋า กำลังจะถึงบ้านละ คุณเลมโบ้ยังไม่มานะคะว่าวันนี้คุณเลมโบ้ทำงาน มาถึงบ้านแล้วใจหายทุกทีเลยคุณ ลูกๆก็คอยวิ่งรับ ไงลูกขี้เหร่ โอ้ เว้นแต่มามาแฮ ขี้เหร่นอนอยู่ตรงนี้นะคุณคุณ พี่สกูตเตอร์ก็นอนอยู่ตรงนี้ จ้ะช่วงนี้ก็เป็นวันรุ่งขึ้นนะคะ หลังจากที่คุณเลมโบ้เลือกบลูเบอร์รี่เมื่อคืนนี้แกก็เปิดเพลงเสียงดังค่ะแล้วก็ลูกค้ามารับผลไม้เอาถังมาใส่จ้ะเพราะว่ากล่อง เอ่อใส่ผลไม้ของเราหมดนะคะวันนี้ก็เลย ทำคลิปต่อ เพราะว่าคุณเลมโบ้กลับจากทำงาน แกก็เอากล่องมาขนาดนี้นะคะ วันนี้ผักกาดหอมอยู่บ้านนะคะ เก็บกวาดบ้านช่องค่ะ หลายวันทิ้งไว้นะคะ ดูแลต้นมงต้นไม้ ตัดหญ้า ดูแล น้องหมาน้องแมว ดูแลป้าค่ะ แล้วก็ทำความสะอาดบ้านช่องค่ะ จ้ะก็ไปเก็บแอปเปิลมานะคะอ่าหลังจากจบคลิปนี้แล้วผักกาดหอมก็จะทำ แอปเปิลอ่าอบค่ะอบแห้งค่ะ อบแห้งค่ะ ก็จะฝานจะอะไรแต่ว่าไม่ได้ทำคลิปต่อนะคะ เดี๋ยวว่างๆจะทำให้ชมค่ะ คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้ว อันนี้ก็อยากให้พี่น้องดูค่ะว่า ของฟรีในสวีเดนก็มีนะคะ นี่เรารับฟรีมาจากร้านขนมนะคะ เป็นกล่องขนมเขาเรียกว่า goodies นะคะ ก็ชุดก่อนนู้นเอามาหมดเกลี้ยงเลยค่ะค่ะ ที่เอาวางไว้ตรงนี้นะคะ หมดเลย อันนี้เป็นกล่องที่รับมาวันนี้ค่ะ เออเมื่อวานนี้ได้ทั้งหมด สามสิบเจ็ด ลิตรนะคะ ถามเมื่อกี้ถามคุณเลมโบ้ว่าได้เท่าไหร่แกเลือกเองแล้วก็ไอ้ส่วนที่เหลือ แกก็เอาไปเข้าในตู้เย็นลงรถไว้ แล้วก็ไอ้ส่วนที่ขายไปก็คือลูกค้าเอาถังมาใส่ค่ะจ้ะก็ทำคลิปให้ประติดประต่อต้องขอโทษขออภัยค่ะจากวันนี้ก็จะมาปิดคลิปกันด้วยได้กล่องมาใหม่นะคะ พรุ่งนี้ก็จะเข้าป่าเหมือนเดิมจ้ะ คือเย็นนี้ก็จะรีบทำแอปเปิลเพื่ออบในเครื่องนะคะ นี่นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเลยค่ะ ที่ติดตามให้กำลังใจนะคะ ไม่ว่าผักกาดหอมจะลงคลิปอะไรก็เข้ามาติดตามชม แล้วก็ติดตามให้กำลังใจเสมอมานะคะ ต้องขอขอบคุณจริงๆค่ะจ้ะก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะคะจ้ะอย่าลืมติดตามไปให้กำลังใจผักกาดหอมในคลิปถัดไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีจ้า นี่นะคะคราวก่อนหมดเกลี้ยงเลยค่ะ